ตอนนี้คุณลุงมาถึงแล้วนะฮะก็เตรียมจัด ต้นผ้าป่านะฮะ
สดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้สดๆเลยนะคะ เกิดที่สวนเลยปลูกเองเหรอคะ นี่เจ้าของสวนนะคะ
เราจะมาแต่ง
แต่งซุ้มนะคะสวยงามมีดอกไม้ มีสับปะรดสับปะรดก็ปลูกเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อู้สับปะรดสวยมากเลยป้าดู
ของชาวบ้านเรานี่แหละ
ไม่สีมัน
ปลอดสารค่ะปลอดสาร
โอ้โหทุกคนดูนะการจัดซุ้มนะสวยงามมากนะฮะ จากที่พี่เสือได้พามาดูเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนาะนะที่ชาวบ้านกำลังนั่งถักทอนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะนำผลไม้นะฮะมาตกแต่งเนาะนะครับ ผลไม้ดอกไม้นะมาตกแต่งซุ้มนะฮะ ไม่อันนี้เขาเรียกทำอะไรเนี่ย
ฮะ
เพราะที่บ้านผมไม่มีแบบนี้ ซุ้มอ๋อเป็นซุ้ม
เป็นซุ้มประตูศาลด้วยทางมะพร้าวอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะใบมะพร้าว
แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ผลไม้
ดอกไม้ผลไม้ค่ะ
ก็มาจากสวนเราเองด้วยเหรอ
เดี๋ยวคอยดูตอน ใช่ค่ะ
อ๋อ
ของหมู่บ้านเราค่ะ
โอ้โห นะ
กระตาเข้าเด็กกระตาเข้าอีกโลก
ดูเงาะนะฮะทุกคนดูนะครับ
เอาปะตา
สดๆจากสวนเลยนะฮะ
ผลไม้บ้านเรามีทุกอย่างค่ะ
ทั้ง เงาะทั้งลำไยดอกไม้
เห็นสตอหรือยังคะ
ยังเลยฮะ
ต้นสตอล่ะเต็มวัดเลยค่ะ
อ๋อ
สตอเกาลัด ลองกองมะไฟกระท้อน
อืมอืม ก็แปลว่าแถวนี้ดินดีเนาะปลูกอะไรก็ได้กิน ผลหมดเลย
จันทร์ก็มาที่เรา
อืม
อย่างเงาะลำไยลำไยของภาคเหนือก็มาที่เราสตอก็มาที่เราสตอของใต้ก็มาที่เรา
อืม คือมาจากไหนมาเจอดินศรีสะเกษ ไปได้หมดโอ
ไปหมด ได้หมดอุดมสมบูรณ์ภูเขาไฟค่ะ
้สุดยอดจริงๆ เป็นดินภูเขาไฟเนาะ
สังเกตดูนะคะเวลากลับบ้านจะมี ดินภูเขาไฟติดไปด้วยกับถุงเท้าแต่ละคน
อืมอื
<laughs> สีแดงๆใช่ค่ะ
ม ครับผม โอ้นั่นนะฮะมี FC มาหาคุณลุงคุณป้านะครับ นะทุกวัยเลยนะฮะ FC นะฮะ เมื่อวานนี้ก็เห็นกลุ่มเด็กๆนะฮะ วันนี้ก็เป็นกลุ่ม นะสวนะทุกคนนะฮะ วัดแห่งนี้นะฮะสวยงามจริงๆนะสวยงามทุกมุมนะ FC นะครับ มองมุมไหนก็ นะมีจุดถ่ายรูปนะฮะเยอะไปหมดเลยนะฮะ
คุณยายนุ่นนะคุณยายนุ่น
โอ้โห นี่เป็นป่าสักเลยนะทุกคน ป๊าดต้นสักขนาดใหญ่นะครับ
ไหม
เต็มพื้นที่วัดเลยนะฮะ
เอ้ยไม่ใช่ปักนะมันอยู่ในเข่งนะเนี่ย ว้ายเอามาประดับ งานผลไม้ไง เอาต้องให้มันออกดอกออกผลนะ
ภัยที่น่ากลัวคือการกระทำที่ไม่รู้จักคิดโอเค
อ่านดิ เสืออ่านนี่พี่เสืออ่านหน่อย
ครับ
อาจารย์ด้วยนะ ลูกเอ๋ยเลย
ลูกเอ๋ยเจ้าอย่าได้เที่ยวขอบุญกับผู้อื่นเจ้าต้องสร้างบุญด้วยตัวเจ้าเองเถิด
อ๋อ เจ้าอยาก
เอา
ของผู้อื่น
คุณลุงให้พี่เสืออ่าน
ด้วยตัวของเจ้าเองเถิด
ก็หมายความว่าอยากได้บุญก็ต้องทำบุญ
ทำบุญเอง
นะครับ
ใครบางคนใช่สีฟ้า
ลุงเพียง ไปที่เลิฟเลย
อันนี้คือโอ้โหต้นมะขาม
แยกไม่ออกนะคะว่าใครเป็นลุงพลใครเป็นพ่อเผา
ป๊าด ทำไมสูงขนาดนี้อ่ะ
เอานุเข้าไปมานั่งอย่างนี้นุ
นะ เมื่อย
ฮะ
ก็เมื่อย นั่งก็เมื่อย
โอ้โห ลุงบอกว่านุทำไมมานั่งอยู่นี่ โอ้โหลุงจิม
จริงเป็นหัวหน้าเผ่านะ
เอา ที่มีวะเนี่ย
เรื่องจริง
โอ้
โอ้
โอ้ยคลิปนี้เด็ดคลิปนี้เด็ด
เอาเงาไปคนที่
ปัง
ล
แน่นอนุที่เผาแล้ว
งจิมไป
ไปยืนลุงจิมไปหน่อย
อยู่ใกล้ๆหน่อยลุงจิมไปยืนใกล้ๆหน่อย
เอามาเอาขามา
เอา
เร็ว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 
เอานี่เอา
เร็ว
แกะให้แน่ลูกจิมแกะด้วยนะ
ยืม เอ้ยเหมือน
แกะด้วยเอา แกะด้วยนะแกะด้วยนะ
เป็นการหยอกล้อนะคะลุงหยอกล้อลุงจิมนะคะ FC ทุกท่าน
พอยื่นให้ก็ใส่ปากเลยตัวเอง
ยื่นเงาะให้แล้วนะคะตอนนี้
อ่ะลุง ตอนนี้ก็กำลังมีพิธีอุปสมบทนะฮะ อยู่ที่โบสถ์นะครับ ซึ่งคุณลุงคุณป้าเป็นเจ้าภาพร่วมเนาะตามที่เห็นในคลิปเมื่อวานนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ FC ลุงพลป้าแตนนะครับที่ทั้งได้ร่วมบุญในการ ทอดผ้าป่าแล้วก็ มีโอกาสได้ร่วมในพิธีอุปสมบทพระ8รูปนะฮะโดยมีคุณลุงคุณป้าเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ